สวัสดีครับคุณเอ็กซ์นะครับเนี่ย
ครับผม
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับขอเชิญนั่งได้เลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้ครับไม่
ครับได้ครับได้ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ไม่เลยครับ
ยินดีครับเพื่อให้ รับดำเนินคดีที่ค้างผมแจ้งความไว้ที่สน.ลาดพร้าว คดีก็2 ปีกว่าเกือบ3 ปีคดีไม่คืบหน้า
เดี๋ยวก่อนท่านมาเนี่ยมายื่นหนังสือใช่ไหม
มายื่นหนังสือ
ให้กับใครฮะ
ให้ ฝ่าย เจ้าหน้าที่คดีไซเบอร์ความผิดเกี่ยวกับไซเบอร์
ผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมที่มาขอ
ใช่
ให้รับคดี
ให้รับคดีแทนสน.ลาดพร้าว
โอนคดี ครับ
เนื่องจากสน.ลาดพร้าวทำไม่คืบหน้า ผมแจ้งความไว้จะมีนา65ปีนี้67แล้ว2 ปีกว่า
65
แจ้งว่าป่าก็ผู้ต้องหายังไม่ได้ถูก ดำเนินไม่ได้ถูกเรียกมาแจ้งข้อหาเลย มันนานเกินสมควรผมก็แจ้งข้อหาให้ท่านกรุณา กองปราบ ทำคดีได้ทั่วประเทศใช่ไหมผมก็อยากให้ทำแทนสน.ลาดพร้าวเนื่องจากสน.ลาดพร้าวบุคลากรคงจะไม่พร้อม
ครับ
บุคลากรคงจะที่นี่ดีกว่า
เอา
ผมก็
อย่างนี้ผมถามนิดนึงว่าสาเหตุมันมาจากอะไรทำไมเราถึงต้องไปร้องไม่ให้พนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวเขาทำคดีนี้
เขารับคดีไว้ตั้งปี65แล้วไม่เรียกผู้ถูกกล่าวหามาแจ้งข้อหาเลยครับ
เขาสอบปากคำท่านยัง
แต่ผมยังดังอย่างเดียว
เอาถามความนิดนึงท่านเป็น ข้าราชการบำนาญ
ครับผมบำนาญรับบำนาญ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจเก่า อยู่ ทางเหนือทางใต้เตาปูนยานนาวาวัดพญาไกร
ครับ
บางซื่ออยู่มาเยอะไปอยู่ปากใต้กันหลายปี
ตำแหน่งสุดท้าย เป็นดำรงตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งสุดท้ายเหรอ
ปีนี้อายุ87 ปีใช่ไหม
ครับ ผมตำแหน่งสุดท้ายรู้สึกว่า เป็น หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนสัก
อ๋อ
แล้วก็ถูกโจมตี
ครับ ไม่เป็นไร
ก็ถูกยึดโรงพักตอนนั้นบาดเจ็บล้มตายตอนนั้นเข้ากรุงเทพผมก็ลาออกเลย
แล้ว เคยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนสน.ยานนาวา
ครับ
ใช่ไหม
มี
นครบาลเนี่ย
อยู่นครบาลอยู่ยานนาวา
หัวหน้าพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับท่าน
พนักงานสอบสวน อยู่เนี่ยครับอยู่ยานนาวามีลูกน้อง ทั้งหมด8 คนพนักงานสอบสวนทั้งหมด8 คน
เพราะฉะนั้นท่านก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการสอบสวนการรับแจ้งความถูกต้องไหมครับ
รู้เรื่อง รู้เรื่องทุกอย่างครับ
แต่ปรากฏว่าไปมีปัญหากับพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวเนี่ยนะ คือเขาดองคดีเราเนี่ย
ไม่มีปัญหาเป็นปัญหาตรงเขาไม่ทำงานอย่างเดียวฮะ
เขาไม่ทำงาน แล้วไม่ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาเขาอ่ะ
ร้องแล้วฮะ
ร้องแล้วแล้วทำไง
ก็อยู่เฉยๆก็ร้องก็เฉยๆนะครับ
ร้องไปก็แค่นั้นเอง
ก็อย่างนั้นก็ร้องก็ในหนังสือมีหลักฐานทุกอย่าง
ไม่ทำอะไร อ่ะเรื่องมาจากอะไรที่เราไปแจ้งความที่
ผิดพรบคอมฮะ
พรบคอมความผิดกับใคร
หลอกให้เราลงทุน หลอกให้เราลงทุนซื้อของ
ใครหลอกครับ
ก็ ก็อันนี้มันเป็นเรื่องความลับคดี
ใครหลอก
มัน ยังคดียังอะไรอ่ะ ทุกอย่างทุกคนบริสุทธิ์อยู่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะฮะ
ไม่เป็นไรเพราะก็คือ
ก็ว่าเป็นคดีกันแล้วกัน
เป็นคดีดำเนินคดีข้อหาเรื่องพรบคอม
คดีหลอกให้เราลงทุน พรบคอมหลอกให้เราลงทุนก็เป็นเงินเยอะเงิน
ลงทุนอะไรอ่ะลง
เป็นล้านอะ
ทุนอะไร
ไปซื้อขายพระที่ว่าเขาต้องการซื้อพระองค์นี้ แบบนี้ในราคา10 ล้านพูดตรงๆแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อมา แล้วซื้อมาก็ยังมีการบีบคิวอยู่ ก็ตอนนี้เขาว่ามันติดต่อกันไม่ได้พูดง่ายๆเรื่องค้างอยู่พนักงานสอบสวน ผมกับผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เจอหน้ากันเลย คดีมันค้างอยู่พนักงานสอบสวน
ซึ่งพนักงานสอบสวนสน.
ยังโทษใครไม่ได้
ลาดพร้าวได้ออกหมายเรียกไหมออก
ไม่ได้ออกหมายเรียกไม่มีการออกหมายเรียก
คนที่เรากล่าวหาก็ไม่ได้มาให้ปากคำ
คดียอมความได้ผมกับผู้กล่าวหายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยผมกับผู้ถูกกล่าวหายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยเป็นเวลาเกือบ3 ปีแล้วอ่ะ
ครับ
ก็บอกเรื่องเป็นปัญหาอยู่ที่พนักงานสอบสวนไง
แล้วตอนนี้เขาประกาศที่ไหนเราถึงจะไป
ประกาศในระบบคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ออก จำหน่ายในที่สาธารณะทั่วประเทศเป็นสาธารณะอยู่เลย
ใครๆก็เปิดได้รับข้อมูลนี่เหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ใครๆก็นั่นได้
ของท่านนี่ก็เลยไปลงทุนยังไง
ก็ลงทุนไงตามที่นั่นน่ะ
ลงทุนยังไง ลงทุนยังไงเช่าพระ
ก็ ตกลงกับ ผู้ที่จะซื้อผู้ที่นั่น กับผมเนี่ย มันเป็นแจ้ง การจะซื้อจะขาย
ครับ
ในระบบคอมพิวเตอร์ไม่เห็นหน้าเห็นตากันใช่ไหม
ไม่เคยเจอตัว
พอเคยเจอพอเป็นคดีแล้วมันก็ต้องมาเจอตัวกัน
ไม่ แล้วได้โทรศัพท์คุยกันไหม
ไม่เคยได้เจอเลยเพราะผมแจ้งความแล้วผม
แล้วได้คุยไลน์กันไหมได้คุยไลน์กันไหม
ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยคุณเจอตัวจริงไหมไม่เจอ
เจอแต่ใน เอกสารไงก็ติดต่อ
เจอในไลน์โทรคุย
ทางคอมติดต่อในไลน์ไงติดต่อในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ต่อก็ติดต่อ
การรู้จักกันรู้จักลงทุนก็ติดต่อกันไม่เคยเจอหน้าเจอตากันไง
กันเป็นเวลาเท่าไหร่ผมบอกระยะเวลา
เป็น ตั้งแต่ปี64ก็3 ปี4 ปีแล้วเนี่ย ก็ พอติดต่อกัน พ
ต่อพูดคุยซื้อขายใช่ไหม
อคุยกันก็ พอถึงขั้นจะตกลงซื้อไม่ซื้อราคาเท่าไหร่ตอนนี้ก็
ต่อรองราคา
ต่อรองราคา มันตกลงราคากันไม่ได้เขาไม่ซื้อตามราคาที่ประกาศ ก็ผมก็แจ้งความไงผิดพรบคอมไง
เขาไม่ซื้อ แล้วมันจะผิดยังไงอ่ะเขาไม่ซื้ออ่ะ
เขา ก็เท็จไงฮะแจ้งข้อมูลเท็จไง
ก็มีการต่อรองราคากันแล้วพอเขา
ต่อรองราคาตอนนี้มันต้องต่อรองราคาที่พนักงานสอบสวนใช่ไหม
ที่เขาเสนอราคาไว้
เนื่องจาก เสนอราคาไว้แล้วไม่ซื้อตามที่ราคาที่เสนอ
องค์เท่าไหร่
ตั้งแต่เขาเสนอราคาจะซื้อเนี่ย
จะซื้อ
เขาอะไรก็เรียกว่า ประกาศจะซื้อ
ประกาศจะซื้อ
เป็นสัญญาสำเร็จรูปทางคอมพิวเตอร์ประกาศจะซื้อ10 ล้านบาท
10 ล้านบาท
ใช่
เป็นพระสมเด็จ
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
วัด ระฆังพิมพ์ใหญ่
ใช่
ซึ่งของท่านเนี่ย
เป็นพิมพ์ใหญ่
ไม่ของท่านมีไหมตั้งแต่เริ่มแรก ไม่มีใช่ไหม
ผมไม่มีก็ไปหาซื้อไง
ไม่ ก็เลยไปลงทุน
ลงทุนไปซื้อมา
อ๋อ เอาเงินที่
ใช่ พิมพ์ใหญ่
เราเก็บออมมา
ใช่ใช่ใช่
ตลอดชีวิต
เรียกมาหยิบยืมมาพูดง่ายๆทั้งหยิบยืมด้วยแอบออมด้วยยืมด้วยพูดง่าย
แล้ว เห็นบอกว่าไปตะเวนเช่าซื้อตามตลาดค้าต่าง
เป็นเท่าร้อยองค์เลย
ๆไหนเล่าทางนี้ตรงเนี้ยช่วงเนี้ย
อยู่พระที่ซื้อมาเพื่อจะขายอยู่ที่ผมอยู่นี่เป็นร้อยองค์เลย
เป็นร้อยองค์เลย
ใช่
เป็นสมเด็จวัดระฆังหมด
วัดระฆังหมดตามมีลักษณะ คุณภาพลักษณะ เหมือนกับหรือคล้ายที่สุดกับพระที่ประกาศจะซื้อ
มี
แต่ว่ามันยังตกลงกันไม่ได้เรื่องราคามั่งเรื่องความสวยความอะไรเนี่ยยังไม่ถูกใจ
ท่านไปเช่าซื้อมาเนี่ยนะพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย หลาย ร้อยองค์เลยเหรอ หลายสิบองค์
ถึงครับถึงครับถึงเพราะ 6 เดือนนะ
ราคา ต่ำสุดเท่าไหร่ราคาต่ำสุดเท่าไหร่
6 เดือนนะผมซื้อแทบทุกวันนะ เว้นว่า6 เดือนหนึ่งแทบทุกวัน
ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ที่ไปเช่ามา
ตามจุดเหรอ
กี่หมื่นหรือกี่แสน
ตามตัวก็ ราคา 4-5 พันก็มีแล้ว
4-5 พันก็มี
แสนกว่าก็องค์ที่แพงที่สุดก็คือ
แพงสุดคือ
องค์ที่แพงที่สุดคือองค์ที่ได้ พิมพ์อันดับหนึ่งประกวดได้เกียรติบัตรอันดับหนึ่งองค์นี้ซื้อแพงที่สุด
ของใครของชมรมของสมาคมเลย
ที่ประกวดนั่นของประกวดที่
ของสมาคม
ไม่ใช่สมาคมอะ ประกวดที่งานของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมี
จำไม่ได้แล้วจังหวัดสมุทรปราการ
เอกสารที่
เขามีงานประกวดงานอีเวนต์ใหญ่เหมือนกัน
ร้านนั้นได้อันดับหนึ่งเหรอ
ได้อันดับหนึ่งมีใบเกียรติบัตรได้
ได้อันดับหนึ่ง นี่ห้อยคอมาเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ใหม่ไม่ได้เอามาใช่
ไม่ได้ห้อยเพราะกลัวมิจฉาชีพพอรู้ข่าวไปดักทุบหัว
ใช่ กลัว คนทุบหัวเอา
อย่างนี้ก็มีรูปไหมขอดูรูปหน่อยมีรูปภาพไหม
ดูมี
งงนิดนึงคือเราไปเจอเนี่ยคือเขา
มีรูปภาพไหม โชว์รูปภาพหน่อย
นี่เมื่อกี้เนี่ยเปิดให้ดูเนี่ย
เอาท่านเอานี่เอานี่คล้องคอไปก่อนเอานี้แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดอันนี้คล้องคอไปจะ ได้จะชัดกว่าเปล่า
อืม
จะบอกเมื่อกี้จะช่วย
ไม่ได้
เดี๋ยวผม
เออ
มา
เดี๋ยว
ผมเลือกให้ดู
บทก็หายากด้วยสิ
มากระดาษมาเดี๋ยวผม
เดี๋ยว ทางนั้นแหละ
นี่คือพระที่ท่านไปเช่าซื้อมานะ
นี่ทางนั้นไปเช่าซื้อมาทางนั้นแล้วนี่
เช่าซื้อมาทั้งนั้นเลย หวังที่จะได้กำไร
10 ล้าน
ได้กำไรใช่ไหมจากการเช่าซื้อพระ
ใช่ใช่ นี่ซื้อมาทางนั้นอ่ะนี่
ตามที่เซียนพระคนนั้นประกาศนี่
ใช่ใช่
ที่ไหนได้โดนมันแหกตา
นี่ ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
โอ้เสียเหลี่ยม หัวหน้าพนักงานสอบสวนหมดเลย
<laughs>
ให้องค์10 ล้านขอดูหน่อยเซ่ขอชมเป็นขวัญตาหน่อยครับ
ความโลภก็ทำให้คน โง่ได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อไม่ใช่อันนี้คือท่าน
ก็หวังเราหวังได้กำไรนี่
ใช่ทำมาหากิน
ก็พอเกษียณแล้วผมก็
เลยลงทุนมาทั้งหมดเท่าไหร่ฮะไปเช่ามาทั้งหมดเท่าไหร่10เท่าไหร่กี่
เป็นอาชีพเสริม โอ้ย
ล้านองค์นั้นองค์เดียวแล้ว
ไม่อยากไม่อยากจะนั่นเลยฮะ
องค์อื่นดีกว่า สรุ
ไม่อยากจะพูดเลย
ป มูลค่าความเสียหายที่เรา
พูดแล้วมัน
ลงทุน พูดแล้วมันช้ำเหรอ
ใช่ แล้วก็มันก็ไม่น่าเชื่อด้วย
แล้วท่านไปเชื่อมันได้ยังไงอ่ะ เหตุผลเขาถามนี่คือดิ พูดง่ายเหมือนเวลาชาวบ้านเข้ามาที่แจ้งเนี่ยทำไมถึงไม่ถูกเขาหลอก
ก็ เขา ก็เขา
เขาอะไร
อะไรเป็นคนมีชื่อเสียงไง
อ๋อ
เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ตระกูลเขา
อาศัยความมีชื่อเสียง
อะไร เซียนพระตั้งแต่รุ่นพ่อเขาอะ
อ๋อเขาตกอ๋อเป็น พ่อเขาก็เป็นเซียนตอนนี้ตัวเขาคนที่
ใช่ นี่แหละองค์นี้ฮะเนี่ย
สัญญานี่ก็เป็นเซียนนะเนี่ยนะ อ๋อ
มันถ่ายแล้วมันไม่สวยนะมันไม่ขึ้นสีเดี๋ยว
เนี่ยเหรอ10 ล้านเนี่ยเหรอฮะ
นี่นะ
ตรงเนี้ยนะ ที่เก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านนะ
ใช่ ใช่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 
ย่านบางกะปิเอามิจฉาชีพฟังไว้ด้วย เอายกเอายกมานี่มา
อันนี้นี่องค์นี้องค์นี้นี่มันมีนั่นด้วยมีบอก
ตรงนี้มีใบประกาศนียเกียรตินิยมด้วย
ประกาศด้วยใช่นี่ประกาศเนี่ยใช่
ของแท้แน่นอนนี่การันตี
ถ่ายพร้อมกับใบประกาศ
ของใบประกาศองค์นี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่แหละองค์10 ล้านอ่ะ
เนี่ยแหละองค์10 ล้านเนี่ยแหละโอ้โหนี่ประกาศอย่างนี้เนี่ย ยอดเลย
ใบประกาศของเขานะใบประกาศ
แล้วมันมีอ๋อชื่อนี่เขาลดนั่นออก
ก็ขายมาแล้วก็ไม่ให้เอาออกเลย
โอเคโอเคก็เอาออกซะเอาท่านหันยกมานี่
เจ้าของเดิมเขานี่ผมก็อ๋อ
เอายกมายกมานี่โอเคยืนอีกนิดนึงขยับอีกนิดนึงโอเค
นี่นะ
ท่านถือแล้วนี่เลยเอาตรงนี้เลยจับนี่เลยโอเค มาโอเค
ซื้อมาพร้อม
กล้องหน่อยครับมากล้องหน่อยครับ ประกาศ นี้ประกาศนียบัตรเกียรตินิยมฉบับนี้ไว้เพื่อ แสดงว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กทม เป็นชุดเบญจภาคีรายการที่174 ได้
ประธานกรรมการธวัชชัยไพลี
รับรางวัลที่ 1วัดชัยไพลีเป็นประธาน
พลตำรวจโทธวัชชัยไพลีประการ
ประก วดลงชื่อไว้ให้ประกาศยืนยันว่าเป็นพระ
ใบประกาศนี้
แท้
ผู้ลงชื่อประธานกรรมการ
ครับ
พลตำรวจโทธวัชชัยไพลี
แล้วเห็นบอกว่าเอาผิดกับพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวด้วยใช่ไหม
ฐานละเว้นไงฮะไม่เรียกผู้ต้องหามาแจ้งข้อหา
ฐานละเว้น อ๋อไอ้ที่ดองคดีมา2-3 ปีเนี่ยนะ
ครับ
ก็เลยเอา157เลย
ครับ คดีส่งไปปปชแล้ว
ครับแล้ววันนี้ที่ท่านมาเพื่อที่จะ ยื่น เรื่องให้
ขอให้ที่นี้ดำเนินคดีข้อหา
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะ
ใช่
สั่งให้กองปราบ
ดำเนินคดี
รับโอนคดี นี้มาให้กองปราบโอนทำ
ครับ
แทนสน.ลาดพร้าวโอเค ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ข้างบนแล้วครับข้างบนครับ
ฝังเพชรแท้
อ๋อฝังเพชรนี่
เพชรนี่เพชรแท้
600,000ใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
ไอ้เพชรนี่ข้างละ1
ใช่ไหม
กะรัต
อ๋อเพชรก็เพชรแท้
ฝังเพชร2 กะรัต
โอ้อย่างนั้นผมขอจีวรอย่างเดียวก็ได้เราไม่ต้องพาหรอก
จีวรมันไม่มีจีวรเงินมันก็ดำดิเงินแท้มันต้องดำแต่ตัวเพชรน่ะแท้
<laughs> นี่ สมเด็จวัดระฆัง
พระก็แท้
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ฐานอะไรเนี่ยฐาน ไม่ใช่ฐานแซมฐานอะไรเขามีตั้ง100 กว่าพิมพ์ไม่ใช่เหรอ
พิมพ์ใหญ่พระประธาน
พิมพ์ใหญ่พระประธานนะ
ตรงนี้เท่าไหร่เช่ามาเท่าไหร่ เช่ามาเท่าไหร่
มีเดิมหรือว่าไปเช่ามา
จำไม่ได้แล้วเช่ามานะเช่ามาทางนั้นจำไม่ได้แล้วฮะ
อ๋อ
แต่องค์นี้ฝังเพชรเพชรแท้แต่ตลับเงิน
อ๋อ
เพชร 2 กะรัต
ไม่ทราบมูลค่านะเอาแล้วนี่ก็หลวงปู่ทวด
เม็ดละ20 ตังค์5 เม็ดก็เป็น100 5 เม็ดข้างละกะรัตข้างละกะรัต
อ๋อ ที่ตอนที่ท่านไปคุ้มกันให้ตอนที่นู่นไอ
ดอนสัก
พระเยอะแยะ
ไม่ใช่นี่
ได้
นี่ครับ
นี่ซุ้มกอ
หลวงกอหลวงพ่อทวด
ซุ้มกอใหญ่ด้วย นี่ซุ้มกอใหญ่พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ทรงเครื่อง
พิมพ์ทรงเครื่อง โอ้ซุ้มกอเอ้ยนี่ก็เกือบครบ
ทรงเครื่องพิมพ์ใหญ่ทรงเครื่อง
นี่หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการใหญ่
เสร็จแล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้อีก2 เม็ดนี่อะไรเนี่ย ด้านนี่เนี่ยบนเนี่ย
อ๋ออันนี้ ก็ธรรมดาธรรมดา
มีแร่ด้วยนะอ๋อธรรมดานะ
อันนี้เขาถือว่าอะไรนะ
ครับ
ฝังอะไรอ่ะ
ฝังแร่ เหล็กไหล
เขาว่าเหล็กไหล
เหล็กไหล
แต่เหล็กไหลไม่ใช่ยิงมาเหล็กไหลเรียกทรัพย์
เหล็กไหล2 เม็ดเลย เหล็กซับอ๋อ
เหล็กไหลปีกแมงทับ
ครับผม อ้าว
โอเคเนาะ
โชคดีครับท่าน
นี่ก็
ต่อ
เดี๋ยวผมจะได้ดู
โอ้มีเยอะ <laughs> ชอบอย่างนี้เลย
นี่สมเด็จวัดระฆังหมดเลยครับ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
รับรองว่าแท้ทุกองค์ได้ติดรางวัลหลายองค์ที่คอผมเนี่ย
แท้ทุกองค์ ครับ
รางวัลที่6รางวัลที่7รางวัลที่2ไอ้องค์รางวัลที่1ที่เป็นแพงไม่ได้เอามา
ราคา6 ล้านท่านเก็บไว้ที่บ้าน
เอาติดรางวัลที่7ดีกว่าสวยลององค์นั้น
ครับองค์นี้นะองค์นี้นะ
น่าจะติดรางวัล องค์นี้ติดรางวัลที่7
องค์นี้ติดรางวัลที่7 เลย
นั่น
ที่ไหนครับ
เนี่ยใบ cer อยู่มีใบประกาศ
นี่เอาใบนี้เลยเนี่ย
ใบประกาศเอาใบประกาศ
ที่มันประกาศติดมีใบประกาศอยู่นี่ ถ่ายองค์จริงที่คอได้ที่ไปประกาศด้วย
ครับ เทียบกันเลยว่าเนี่ยมีใบประกาศเลย การันตีของแท้ผ่านการประกวด ได้อันดับที่7ในการประกวด พระเครื่องพระสมเด็จ
เขาก็ยังบอกไม่ถูกใจอีก
พระสมเด็จวัดระฆัง
อันนี้ที่ลาออกมาทำธุรกิจจะธุรกิจนี้ป่ะ
ขนาดนี้
ผมทำธุรกิจนะ ทำสัญญากับธนาคาร ADB ส่งของให้สหประชาชาติ ผมทำมาหลายปี ส่ง
ได้เงินไหมสหประชาชาติเนี่ย ส่งของไปแล้ว
ก็ได้เงินเดี๋ยวทำงานที่ธนาคารเชสมันตัน
ได้นะ ไม่เพราะมันมีแก๊งไอ้ที่บอกอ้างทับสหประชาชาติก็มีนะ ผมกลัวเดี๋ยวท่านจะไปโดนอย่างนั้น
องค์ไหนที่6 ล้านนะฮะลุง องค์ไหนที่6 ล้านเมื่อกี้
องค์มันเนี่ยองค์นี้
6 ล้านไม่ได้เอามาอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา
มีแต่รูป
เอามาแต่รูปเอามาแต่รูปกับใ
กับใบประกาศ
บเกียรติบัตร
ใบเกียรติบัตรเนี่ยอันนี้6
ใช่
ล้านท่านลงทุนเช่ามาเพื่อที่จะมาปล่อยให้กับไอ้เนี่ยไอ้เมืองชนนี่
ใช่ องค์นี้ 6 ล้าน เพื่อจะเช่ามา
ได้มีการ
ขาย10 ล้านตามที่ประกาศจะซื้อ10 ล้าน
ตามที่ประกาศรับซื้อไว้เขาประกาศทางไหนทาง
นี่ไง
ที่ไหน
ในไลน์ไงลงในไลน์ไงในระบบคอมพิวเตอร์ไงถึงมีความผิดทางคอมพิวเตอร์นี่ไลน์ของเขานี่
ลงในไลน์ ไม่ ใช่ไลน์เนี่ยเป็นไลน์ส่วนตัวกันเปล่า
ไลน์ส่วนตัวของ
ไลน์ส่วนตัวมันไม่เขาไม่รับ
ไม่ใช่ไลน์ของ ลงใน สาธารณะน่ะไลน์
ในไลน์หรือใน Facebook
ในระบบคอมพิวเตอร์นั่นแหละ
ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยละ
ไลน์
Facebook หรือไลน์ ในไลน์
ก็คือไอ้แอปพลิเคชันไลน์น่ะ
ข่าวกลุ่ม แอปพลิเคชันไลน์ซึ่งมันมีเป็นข่าวใช่ไหมเป็นข่าวประกาศรับซื้อ
นั่น ไม่เป็นนี่เลยเป็นนี่เลยเป็นโค้ดเลยเป็นโค้ดลงในระบบคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ไม่งั้นมันจะคุยก็ได้เป็นร้อยๆครั้งนะนี่ลงคอมพิวเตอร์นี่
ละ ไลน์นิวเมืองชน
มันไลน์
ร้านพระก็เป็น
ถ้าไลน์ของเขาเนี่ยลงในไลน์เนี่ยไลน์ไหนนิวเมืองชนนี่เนี่ย
ไลน์กลุ่ม มันเป็นกลุ่มเหรอกลุ่มร้านนิวเมืองชนเนี่ย
ไม่ใช่กลุ่มร้านเขาโดยเฉพาะนะ
ตัวเขาใช่ไหม
ตัวของเขานี่แหละ
ก็คุยกับไอ้นิวเมืองชนนี่ใช่ไหมคุยส่วนตัวส่วนตัวใช่ไหม
คุยกันนี่แหละ ก็ส่วนตัวอะไรเนี่ย
ส่วนตัวมันไม่เข้าพรบคอม
ไม่เข้าเลยไง
เดี๋ยวผม อ้าวท่านพงเพชรครับขออนุญาตสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยครับเชิญมาข้างล่างนะครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ครับตรงนี้ครับด้านนี้ครับ ขยับมาเลยครับ ท่านมาครั้งนี้ครับ วันนี้ท่านมาทำอะไรครับ แจ้งความเรื่องอะไรครับ
พรบคอมมาตรา 14/1
พรบคอมนะ ทางตำรวจแนะนำว่ายังไงครับ วันนี้
ก็
ให้ไปทำป่าหน้า
ทำใบบรรณามาใหม่ จะยังไม่เรียบร้อย
ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระ
หลอกให้ลงทุน
หลอกแล้วท่านก็หลวมตัวครับ
ผมซื้ อพระมาก็พระรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ติดรางวัลถึงก็เขาก็ขายแพง
อืม
เขาก็ขาย10 ล้านนั่นแหละเพราะว่าแต่คนซื้อเขาประกาศจะซื้อ10 ล้าน
อ๋อ
ก็ต่อรองกันก็ถือมาได้6 ล้าน
เป็นเซียนพระนะที่มีชื่อคนนั้น
ซื้อ6 ล้านก็หวังได้กำไร4 ล้าน
ครับเขาประกาศใน
ในระบบคอมพิวเตอร์ในนิตยสาร
นิตยสาร ในนิตยสารอมฤตนะ
แล้วในนิตยสารก็ทำนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ก็ เหมือนก็เป็น
เสร็จแล้วก็
การหลอกให้ลงทุน
ท่านก็ไปลงทุนเช่าพระ
ก็ลงทุนไป เช่าพระมา
สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จระฆังมาหลายองค์
มีใบประกาศ
เฉพาะองค์ที่แพงที่สุดคือองค์ได้รางวัลที่หนึ่งซื้อมา6 ล้านเพื่อจะมาขาย10
ครับ
ล้านตามที่ประกาศจะขาย
ที่เขาประกาศไว้
ตามที่ลงใน
ที่เขาลงโฆษณาไว้แจ้งไว้
โฆษณาในระบบคอมพิวเตอร์ ก็ถือว่า
ครับ เท่ากับเป็นการ
ผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา
มาตรา 14
4/1 แต่นี่คดีป่าหน้ายังไม่เรียบร้อย
ครับ
มันก็จะมาใหม่
โอเคขอบพระคุณมากครับ
คดียังไม่เสร็จขอบคุณครับ
ได้ครับขอโชคดีครับท่านครับสวัสดีครับ